สวัสดีครับ หลายๆ คนคงเคยเจอปัญหา จะส่งรูปภาพจากกล้องFUJIFILMไปยังมือถือ เชื่อมต่อไม่ได้สักที เชื่อมได้มันก็หลุด ก่อนหน้านี้เราก็เคยเชื่อมต่อแล้วก็ส่งรูปได้เป็นปกตินั่นแหละ แต่แค่อยากจะย้ายไปใช้มือถือเครื่องหนึ่งกลับเชื่อมต่อไม่ได้ซะงั้น เพื่อนๆ มันก็ใช้กล้องฟูจิเหมือนเรา แต่แค่อีกคนละรุ่นทำไมเชื่อมต่อกับมือถือเราไม่ได้เหมือนกัน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปไขปริศนาวิธีการใช้งานเจ้ากล้องFUJIFILMและแอปพลิเคชันสำหรับส่งรูปกันครับ ไปดูกัน เริ่มแรกผมจะขอทบทวนการเชื่อมต่อกล้องFUJIFILMกับมือถือที่ผมใช้เป็นประจำสำหรับการส่งรูปนะครับ step ที่ 1 เป็นกฎตายตัวสำหรับผมให้เปิด Wi-Fi และ Bluetooth ก่อนการเข้าใช้งานแอป Fuji ทุกครั้ง เมื่อเข้าแอปแล้วจะสังเกตได้ว่าตัวแอปจะมีชื่อรุ่นกล้องและชื่อมือถือของผมอยู่ พร้อมทั้งสัญลักษณ์บลูทูธในแอปบนมือถือจะกระพริบเพื่อ standby รอการจับคู่กับกล้อง และเมื่อเราเปิดกล้อง ระบบการจับคู่บลูทูธก็จะทำงาน จับคู่กันแบบอัตโนมัติ สัญลักษณ์บลูทูธจากสีเทาที่กระพริบ จะกลายเป็นสีขาวและนิ่ง ทั้งบนกล้องและมือถือ ก็แสดงว่าการจับคู่เสร็จสมบูรณ์ พร้อมใช้งานฟังก์ชันได้เลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนปกติสำหรับใช้งานส่งรูปเข้ามือถือด้วยกล้องของเราเอง และวิธีต่อไปจะเป็นขั้นตอนการส่งรูปจากกล้องรุ่นอื่นๆ เช่นของเพื่อนที่ใช้กล้องฟูจิเหมือนเราแต่แค่คนละรุ่น ผมก็เคยเป็นว่าบางครั้งรูปเราก็ดันไปดูดีในกล้องของเพื่อน และเพื่อนมันกว่าจะส่งรูปให้ เราก็คงลืมกันไปแหละ ไปดูวิธีส่งกันดีกว่า ทีนี้มาดูกันว่าผมได้กล้องอะไรมา กล้อง Fuji XA7 กล้องยอดนิยมของเรานี่เอง ส่วนวิธีการเชื่อมต่อกับกล้องไม่ว่าจะอีกกี่รุ่นมันก็ไม่ยากเลย เราก็เพียงระบุเพิ่มรุ่นกล้องลงในมือถือ โดยกดมุมบนซ้ายของมือถือก็จะเข้าหน้าต่างรายการกล้อง ซึ่งตอนนี้ผมจะมีเพียงแค่ XT 200 แต่ผมต้องการเชื่อมกับกล้อง XA7 ฉะนั้นเราก็ต้องบวกเพิ่มกล้องของฉัน กดตรงแถบด้านล่างแอป และหลังจากนี้ก็กลับไปสู่ขั้นตอนการเชื่อมต่อแบบง่ายๆ ที่ผมเคยอธิบายในคลิปที่แล้ว งั้นเราทำไปพร้อมๆกันครับ เลือกระบบ X Series กล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เลือกรุ่นกล้องที่ต้องการเชื่อมต่อ ณ ตรงนี้ของผมเลือกเป็น XA7 ส่วนกล้องเพื่อนๆต้องการเชื่อมต่อรุ่นอะไรก็เลือกตามนั้นได้เลยครับ เปิดกล้อง เข้าเมนู ตั้งค่าการเชื่อมต่อ ตั้งค่าบลูทูธ ให้ดูหัวข้อเลือกปลายทางการเชื่อมต่อ ข้อความต้องขึ้นว่าไม่มีการเชื่อมต่อ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำไมต้องเลือกคำนี้ แต่ตอนนี้ ไปต่อดีกว่า เลือกลงทะเบียนการจับคู่ ตัวกล้องก็จะปล่อยสัญญาณบลูทูธ กดดำเนินการจับคู่บลูทูธบนมือถือเพื่อจับคู่สัญญาณ เมื่อจับคู่เสร็จแล้วจะเห็นได้ว่ารายการบนมือถือของผมมีทั้งกล้องรุ่น XT200 และ XA7 หลังจากนี้เวลาผมต้องการใช้งานกับกล้องตัวไหน ผมก็เพียงเลือกรุ่นกล้องบนมือถือรอ พอเราเปิดใช้งานกล้อง ตัวกล้องกับมือถือก็จะจับคู่กันแบบอัตโนมัติ และระบบ Wi-Fi ก็พร้อมทำงานเมื่อเราเลือกฟังก์ชัน เห็นไหมครับ มันง่ายมากๆ กับการส่งรูปจากกล้องหลายรุ่น แค่เราเพิ่มรุ่นกล้องลงในมือถือ แล้วจับคู่บลูทูธ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปสวยๆ จากกล้องของเพื่อน ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องรอ ไม่ต้องง้อว่าจะส่งให้เมื่อไหร่ เอากล้องมา ฉันส่งเอง ง่ายๆ ต่อไปผมจะอธิบายวิธีเชื่อมต่อกล้อง1ตัวกับมือถือ2เครื่อง ที่จริงจะกี่เครื่องก็ได้นะครับ โดยปกติแล้วผมจะใช้มือถือ Reno 4 เชื่อมต่อกับกล้อง Fuji X-T200 ของผม และเนื่องจากกล้องกับมือถือของผมได้เชื่อมต่อกันเป็นประจำอยู่แล้ว เจ้าบลูทูธก็จะ auto run ทำการเชื่อมต่อทันทีเมื่อผมเปิดใช้งานกล้องถ่ายภาพ แต่ทีนี้โจทย์ของเราคือต้องการเชื่อมต่อไปยังมือถือเครื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นของแฟน ของเพื่อน ของกิ๊ก จะทำยังไงล่ะ ที่จริงมันก็ง่ายๆ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ต้นคลิปที่สอนไปก่อนหน้านี้ เป็นการเพิ่มรุ่นกล้องเข้าไปในระบบแอป Fuji ทีนี้เราก็แค่ทำสลับกัน คือการเพิ่มมือถือเข้าไปในระบบของกล้อง งั้นมาเริ่มขั้นตอนกันดีกว่า เข้าเมนู ไปที่ประแจ เลือกตั้งค่าการเชื่อมต่อ ตั้งค่าบลูทูธ จะสังเกตได้ว่ามีรายชื่อมือถือ Reno 4 ของผม แสดงอยู่ตรงหัวข้อเลือกปลายทางการจับคู่ เราเข้าไปดูกันดีกว่า เราลองมานับดูว่ากล้อง FUJIFILM X-T200 เครื่องนี้ สามารถจดจำมือถือได้กันกี่เครื่อง 2 3 4 ว้าว สูงสุดได้ 8 เครื่องเลย มันก็เหมือนการจับคู่ลำโพงบลูทูธนั่นแหละครับ เราจะฟังเพลงจากมือถือเครื่องไหน เราก็แค่จับคู่บลูทูธกับลำโพง กล้องฟูจิก็ใช้หลักการเดียวกัน เราต้องการส่งรูปไปยังมือถือเครื่องไหน ก็ทำการจับคู่โดยเพิ่มรายชื่อมือถือให้กล้องรู้จักซะก่อน ให้เลือกรายการที่ 2 ไม่มีการเชื่อมต่อ เมื่อเลือกแล้วสัญลักษณ์บลูทูธที่ Reno 4 ก็จะดับไปทันที ตัวกล้องก็จะทำการปล่อยสัญญาณบลูทูธใหม่ เพื่อหาการจับคู่มือถือ ผมจะลองทำการเชื่อมต่อกับมือถืออีกเครื่องของผม คือ Reno 2 วิธีการก็จะกลับไปสู่การเชื่อมต่อครั้งแรกแบบง่ายๆเลยครับ เปิด Wi-Fi และบลูทูธ เลือกระบบและรุ่นกล้องที่ต้องการเชื่อมต่อ กดดำเนินการและกดลงทะเบียนการเชื่อมต่อในเมนูของกล้อง รอสัญญาณบลูทูธจับคู่เป็นสีขาว เพียงเท่านี้ก็เท่ากับว่ากล้องสามารถเชื่อมต่อและส่งรูปได้กับมือถือทั้งสองเครื่อง จากวิธีนี้ Fuji X-T200 ของผมก็จะมีชื่อทั้ง Reno 4 และ Reno 2 เมื่อผมต้องการเชื่อมต่อกับมือถือเครื่องไหน ผมก็เพียงเข้าเมนูกล้อง แล้วเลือกไปทางการจับคู่ เลือกรุ่นมือถือที่เรากำหนด ผมขอลองเลือกกลับมาที่ Reno 4 แล้วรอสักครู่ กล้องกับมือถือที่เราเลือกก็จะจับคู่กันอัตโนมัติ เห็นไหมครับ เพียงเราเลือกไปทางการจับคู่ และรอไม่นาน กล้องกับมือถือก็จะจับคู่กันแบบอัตโนมัติ งั้นผมขอลองสลับรุ่นมือถือไปมา ดูซิว่ากล้องกับมือถือจะจับคู่กันได้หรือไม่ เห็นไหมครับ มันก็จับกันได้แบบสบายๆเลย เพียงเท่านี้เราก็ไปสนุกกับการส่งรูป ไม่ว่าจะมือถือเครื่องไหน กล้องตัวไหน เราก็สามารถแชร์ความสุขให้กันและกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วถ้าต้องการลบรายชื่อมือถือออกจากกล้องล่ะ ง่ายๆเลยครับ เพียงเลือกหัวข้อ ลบการลงทะเบียนการจับคู่ เลือกรุ่นมือถือที่ต้องการลบออก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ มีคน inbox มาถามว่า หลังจากใช้งานแอปพลิเคชัน FUJIFILM Camera Remote แล้ว จะมีการ standby ของแอปค้างอยู่ตลอดเวลา จะทำยังไงดี งั้นเดี๋ยวผมพาไปปิดกันนะครับ เข้าแอป Fuji แล้วเลือกการตั้งค่าในแอป ตรงมุมบนขวา เลื่อนมาบรรทัดสุดท้าย แล้วเลือกปิดแอปพลิเคชันเบื้องหลัง ก็เป็นการปิดแอปเรียบร้อยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้งานเจ้ากล้อง FUJIFILM และแอปพลิเคชัน ผมว่ามันง่ายแสนง่ายเลยนะ ถ้าเราเข้าใจขั้นตอนการใช้งานของมัน แต่ถ้ายังมีข้อสงสัยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วมาดูกันครับว่าคลิปหน้าผมมีอะไรมานำเสนอ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ อ้อกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ